มาจ้ะพี่น้อง มากินตำบักหุ่งข้าวเที่ยงพี่น้องเอ้ยอืมอันนี้แจ่วบองจ้ะพี่น้องแจ่วบองเขาเฮ็ดเองจ้ะพี่น้องโอ้ยหอมพี่น้องปลาแดกฮ้านนี่แบบแซ่บแฮงบ่เค็มเลย โอ้ยมาแล้วกับปลาแดกถึกมือหน่อไม้ต้ม กินซ้ำนี่ล่ะมากินกันดีกว่าข้าวเหนียวเฮาข้าวเหนียวอุ่นว้าอยากไปอุ่นร้อนๆไว้ให้ตัวนี้ มาเด้อ มาเด้อมากินข้าวนำกันแซ่บๆอืมอืมครับขายของไปนำอืมส่งอาหารไว้เส้นหนึ่งแต่ว่าข้อยเป็นคนกินง่ายพี่น้องกินกับหยังเราก็กินอืมมาเด้อแซ่บคักอืมอืมของร้อนๆอะคุยไปแล้วปลาแดกแจ่วบองเฮ็ดกินเองสุกๆแซ่บๆอืมอืมแซ่บแรงอันนี้จะเป็นแหนมอะอืมอืมอืมตายมันมันเผ็ดน้อยมันเผ็ดขึ้นลิ้นแพงอะอืมแต่สะอ้อนถอยอ่อนหน่อไม้น้องสาวค่อยกลับแล้วเขาต้มมาให้เอื้อยกิน มาบ่ธรรมดาพี่น้องเฮ็ดฮอดหน่อไม้ส้มไว้ให้เต็มเรือนอยู่น่ะอืมแซ่บยามน้องมายามกับเอื้อยมายามดีใจขนาดเขาเฮ็ดหน่อไม้ส้มมาให้อืมอืมครับเขาไม่รู้นำอะบ่ได้เฮ็ดแนวกินเลย อืม